video อาจารย์เกือบเสร็จแล้ว เกือบจะเสร็จมันแล้ว ขึ้น
แปดสิบ นี่ลง ขึ้นเนาะ
มันต้องตามกันอ่ะ พอมันลงปุ๊บ
หัวขึ้น
ลงสุด ลงสุด ไอ้ตัวนี้ก็ขึ้น พอขึ้น อันนี้ขึ้นสุด อันนู้นก็ลง อันบนก็ลง พอบนลงสุด อันล่างก็ลง อันล่างลง อันบนก็ขึ้น
ยันขึ้นครับ ลง
ยากอะสิ่งประดิษฐ์ ระดับโลก แล้วเกาะสมุยจะเป็นของเรา ทั้งเกาะลิงตกงาน คนงานตกงาน มันดีเลย